ข้อตกลงหยุดยิงอิสราเอลฮามาสเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงนั้นได้เริ่มขึ้นแล้วในวันนี้นะคะเพื่อเป็นการเปิดทางให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเข้าไปในพื้นที่ค่ะ โดยการหยุดยิงเริ่มขึ้นเมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าเที่ยงตรงตามบ้านเรานะคะมีขึ้น สิบสอง ชั่วโมงค่ะทั้งนี้กองทัพอิสราเอลเตือนว่าอิสราเอลจะสังเกตการข้อตกลงหยุดยิงทั้งวันในวันนี้แล้วก็เตือนว่ากองกำลังอิสราเอลจะตอบโต้ทันทีถ้าหากว่ากลุ่มฮามาสยังคงยิงจรวดเข้ามาในพื้นที่ของอิสราเอลโดยเมื่อช่วงเช้าตรู่วันนี้นะคะก็มีรายงานว่าอิสราเอลนั้นได้ถล่มโจมตีพื้นที่ทางเหนือของกาซาส่วนทางด้านนายบันคีมูนเลขาธิการสหประชาชาติและนายจอห์นแครีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐหวังว่าการผลักดันนั้นจะมีจะทำให้มีการขยายเวลาหยุดยิงต่อไปอีกเจ็ดวันค่ะนับตั้งแต่เกิดการปะทะกันในกาซานั้นเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตมากกว่า แปดร้อยหกสิบ คนแล้วก็บาดเจ็บอีกกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย คนบ้านเรือนประชาชนในกาซาอีกหลายร้อยหลังได้รับความเสียหายขณะที่ชาวอิสราเอลนั้นเสียชีวิตไป สามสิบหก คนนะคะส่วนทางด้านนายจักรบุญหลงเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟอิสราเอลค่ะก็ได้ออกมาเปิดเผยบอกว่าหลังจากที่มีการประกาศแจ้งแรงงานไทยให้เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยตอนนี้แรงงานเพียง หกสิบ คนจาก ห้าร้อย กว่าคนนะคะที่จะสมัครใจออกจากพื้นที่อย่างไรก็ตามทางสถานทูตนะคะก็ได้ประสานกับทางการอิสราเอลและนายจ้างแจ้งให้คนงานทราบว่าจะมีรถเข้าไปรับแรงงานที่ประสงค์จะออกจากพื้นที่ซึ่งเป็นไปตามประกาศของทางสถานทูตที่ได้ขอให้แรงงานนั้นหยุดทำงานและเตรียมตัวเคลื่อนย้ายไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วก็หางานชั่วคราวให้ทำด้วยนะคะพร้อมกับประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะหากสถานการณ์คลี่คลายและสงบลงก็สามารถที่จะกลับไปทำงานที่เดิมได้แต่ถ้าหากว่าการปะทะยืดเยื้อก็พร้อมประสานงานกับนายจ้างอิสราเอลเพื่อหาสถานที่ทำงานให้ใหม่ซึ่งเป็นไปตามข้อกำหนดกฎหมายแรงงานของอิสราเอลค่ะส่วนศพของนายนรากรกิติยังกุลแรงงานไทยที่เสียชีวิตนั้นจะถึงไทยในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมในเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะจะเคลื่อนศพไปยังจังหวัดน่านทันทีโดยประสานงานกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วค่ะ
ทหารฝรั่งเศสก็เข้าไปในพื้นที่ที่